ดีครับแอดจะมาสอนวิธีตั้งค่าการปิดนิตยสารหน้าจอล็อก มาดูกันได้เลยครับ นิตยสารหน้าจอล็อกคืออะไร นี่ครับเป็นภาพ background ภาพพื้นหลัง เวลาเราเปลี่ยนหน้าจอนะครับนี่ก็จะเปลี่ยนรูป นี่ครับเวลาเราพักจอทุกครั้งก็จะมีการเปลี่ยนรูป แต่บางทีปัญหานะครับ เราอยากตั้งรูปที่เราถ่ายเอาไว้ในเครื่อง เป็นภาพหน้าจอล็อก และก็ภาพพื้นหลัง มันไม่มาครับสำหรับหน้าจอล็อก มาดูตัวอย่างของปัญหานะครับ เข้าไปที่แกลเลอรี่นะครับ อย่างเช่นแอดอยากตั้งตัวนี้ให้เป็นหน้าจอล็อก แทนนิตยสารนะ ตั้งรูปภาพอยากเป็นรูปลูกรูปหลานเรา ตั้งแทนหน้าจอล็อก ลองตั้งดูก่อนนะครับ ใช้เป็น wallpaper หน้าจอล็อก สังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ แล้วจะตั้งรูปนี้นะ ให้เป็นนิตยสารหน้าจอล็อก กดถูกต้องนะครับ เอาทั้งสองจอเลยครับ หน้าจอหลักและก็หน้าจอล็อก ตอนนี้ครับ หน้าจอหลัก เป็น Realme C53 นะครับ กล่องสีเหลือง มาดูตรงที่พักหน้าจอนะครับ จะมาไหม นี่ครับไม่มาเป็นรูปขนมแทน นี่ครับเราพักหน้าจอ เป็นรูปที่เราไม่อยากได้นะครับ มันสวยนะ แต่บางทีเราไม่ชอบ มาดูวิธีการปิดกันนี่เลยครับ ง่ายๆครับทำตามช้าๆนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านี่ครับ ตรงที่ช่องค้นหานะครับ พิมพ์ไปเลยคำว่า นิตยสาร นินอหนูสระอีนี่ครับขึ้นมาเลยเห็นไหมนิตยสารหน้าจอล็อกเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าแบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ต่อมาครับ ให้เราติ๊กปิดไปเลยครับ ไม่ต้องการ ปิดไปเลย เรามาดูครับว่ามันจะหายไหมพักจอ เปิดดูครับ นี่ครับมาแล้วครับ เห็นไหมครับ รูปพื้นหลังที่เราตั้งมานี่ ก็จะเป็น Realme C53 แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นคลิปง่ายๆครับ ถ้าชอบแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ก็ถ้าติดตรงไหนครับคอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลย บางรุ่นครับที่รุ่นใกล้เคียงกัน วิธีการอาจจะเหมือนกัน คลิปแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ